ผมจะพูดแบบภาคภูมิใจ
เล่าเลย
ว่า
แทนเจ้าของร้านว่านี่คือสุกี้เจ้าแรกในประเทศไทย
ฉันได้กินแล้ว แล้วฉันก็จะไม่คุยกับใครอีกแล้ว
ผมจะพูดแบบภาคภูมิใจ
เล่าเลย
ว่า
แทนเจ้าของร้านว่านี่คือสุกี้เจ้าแรกในประเทศไทย และเป็นสุกี้สไตล์ไหหลำ
ใช่
เป้เล่าประวัติดีกว่า
แต่ก่อนอากงอ่ะขายโจ๊กเนื้ออยู่เยาวราชครับ
อ๋อ
อืม
ไอเนื้อเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ย
ค่ะเหมือนเนื้อหมักหมัก
ครับแล้วคราวนี้เนี่ยเอ่อทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาก็มาขอโจ๊กอากงอะไปใส่ในสุกี้เขาอา
ค่ะ
ครับ
กงเขาก็เลยมีไอเดียขึ้นมาเขาก็มาทำเต้าเจี้ยวทำน้ำจิ้มอะไรเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาเปิดเป็นร้านสุกี้เจ้าแรก
อาจารย์อะชอบแน่นอนเพราะว่ามีเมนูปลาให้อาจารย์
ใช้เมนูปลาแล้วไข่ของเขาเนี่ย
อืม
เป็นไข่ที่ใช้คิเลเนมาริสตี้คิเลเนมาริสตี้
อาจารย์ฮะเอาละเอาละจะวิชาการ
ไข่ ไข่ซิลิเนียมครับแร่ธาตุซิลิเนียม
อ๋อ โอเค เจอก็พยายามอ่าน เป็นไข่แร่ธาตุซิลิเนียมนะคะเป็นไข่ออร์แกนิกเลย
อืม ออร์แกนิก
ออร์แกนิกด้วย
ออร์แกนิกเลย
ไปออร์แกนิกเลย
ชอบน้ำจิ้มโบราณมากชอบแบบ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สุดยอดมันกลมกล่อมมากอะคุณ
หมูเขาดิ
ผ่าน เลิศ อร่อย ฉันได้กินแล้ว แล้วฉันก็จะไม่คุยกับใครอีกแล้ว สุดยอด ยังไม่เจอเนื้อปลาเลย พี่มิก
คนเนี่ยชอบไปฮะเจอแล้ว
เจอ
อ่าไม่เป็นไรครับอ่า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 
เต้าหู้ยี้
นะอืม สุดยอดมันแบบ เนื้อปลาแบบละลายเลยอ่ะแต่ว่ามันสดอ่ะ มันดิ้นในปากเลยอ่ะ
อืม อุ้ย
จริง
ไงล่ะ
สรุปฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีความรู้สึกว่าช่วงปรับเปลี่ยนในเรื่องราวของเศรษฐกิจบางอย่าง
ค่ะ
ช่วงปรับเปลี่ยนเรื่องราวของการรับรู้บางอย่างเนี่ยค่ะตะวันปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างจะดี